ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นหรอกเราอยากจะให้เป็นการ แต่ว่าให้สื่อสารไปถึงเจ้าที่ทุกคนของกทมว่าเอาจริงเอาจังกับเรื่องความโปร่งใสนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไหนที่มีเรื่องพวกนี้แล้วรายงานเข้ามา เราก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดนะที่ผ่านมาพี่จับพี่ท้าเชิญหน่อยตกลงที่ผ่านมามี มีคนแจ้งมากี่เรื่องยังไงนะเมื่อกี้ผมจำตัวเลขไม่ได้
ครับถ้าถ้าเป็นตั้งแต่ปีหกสี่ถึงหกหกนะฮะทั้งหมดประมาณสามร้อยเก้าสิบกว่าเรื่อง แต่ณปัจจุบันตั้งแต่ท่านผู้ว่าเปิดสู่เรื่องที่สองกุมภาถึงยี่สิบเจ็ดกุมภาเนี่ยจะมีแจ้งผ่านฟองดูนะฮะสิบเอ็ดเรื่องแล้วผ่านท่านผู้บริหารมาเนี่ยเอ่อหกเรื่องนะครับรวมทั้งหมดสิบเก้าเรื่อง
แล้วดำเนินการอะไรแล้วบ้าง
เอ่อที่ที่เราแจ้งส่งปปชแล้วคือหนึ่งเรื่องนะครับแน่ๆแล้วพรุ่งนี้จะส่งอีกหนึ่งเรื่องเพราะว่าเป็นเรื่องที่มีผลกระทบในภาพรวมนะครับเราจะส่งปปชส่วนเรื่องที่เอ่อยุยุติเรื่องไปสองรายเพราะว่าความเข้าใจผิดเนี่ยก็จะมีสองเรื่องเกี่ยวกับเทศกิจนะฮะนอกจากนั้นก็อีกสิบกว่าเรื่องเนี่ยทางคณะทำงานของเราสามคณะเนี่ยลงพื้นที่อยู่นะครับตรวจสอบข้อมูลอยู่ครับ
ก็ได้ให้นโยบายว่าให้ดำเนินการอย่างก็โปร่งใสยุติธรรมนะแล้วก็ให้ให้ข้อมูลด้วยสื่อสารให้กับคนในองค์กรทั้งหมดได้รับทราบว่าเเราเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นะเราไม่อยากให้จับเราไม่อยากจับคนของเราหรอกอยากจะให้ทุกอย่างมันโปร่งใสไงเพราะฉะนั้นนี่คือมาตรการที่จะเป็นกระตุ้นเตือนว่าอย่าทำผิดแล้วก็เน้นเรื่องเรื่องความโปร่งใสเป็นหลักก็คิดว่าดำเนินการต่อไปแล้วก็ให้มีการสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจด้วยว่าจุดที่จะแจ้งเหตุทำได้ไหนว่าสุดท้ายแล้วพลังสำคัญที่สุดคือให้ประชาชนเป็นส่วนร่วมฮะ empower หรือว่าอำนาจประชาชนในการช่วยเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการทำให้กรุงเทพโปร่งใสขึ้นซึ่งเราทำสำเร็จมาแล้วจากเรื่องแท็กซี่ฟองดูถูกไหมแท็กซี่ฟองดูเนี่ยเป็นเรื่องทั่วไปเรามีคนแจ้งเข้ามา ปัจจุบันประมาณ สองแสนสี่หมื่น เรื่อง เราแก้ไปแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เรื่อง ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยที่การเป็นการให้อำนาจประชาชน เอาประชาชนแล้วก็เคารพประชาชนให้ประชาชนเป็นส่วนร่วมในการแก้ปัญหาว่าถ้าเกิดเราขยายผลไปถึงเรื่องความโปร่งใสได้ก็น่าจะเป็นตัวที่ดีไม่อันอันหนึ่งคือวันนี้ก็คือจะเน้นเรื่องนี้นะเรื่องถัดมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรายได้ของกทมนะซึ่งถ้าดูตัวเลขเนี่ย รายได้หลักของเราก็คือเรื่องภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งตอนนี้ข้อมูลพื้นฐานเราเนี่ยเราเก็บได้ประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ละ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีที่ดินสิ่งปลูกสร้างแล้วก็คอนโดอย่างคอนโดเนี่ยได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คอนโดทุกหลังในกทมเนี่ยเรามีกระบวนการที่ที่เข้าเข้าระบบแล้วนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเร่งรัดเรื่องการเก็บอาจจะมีปัญหานิดหน่อยก็คือเรื่องเรื่องที่ว่า การลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามจากรัฐบาลเป็นคนกำหนดมาก็อาจจะทำให้มีผลกระทบต่อรายได้นิดหน่อย แต่เราก็คงประมาณการว่าต้องเก็บได้ไม่น้อยกว่าปีที่แล้วนะตัวเรื่องภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อหา ช่องทางในการเพิ่มรายได้ อย่างมีประสิทธิภาพนะคือไม่ได้ไปเบียดเบียนคนที่ลำบากแต่ว่าให้การเก็บอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเรื่องนั้นก็มีการทำงานเรื่องนี้ขึ้นมานั้นก็คือเน้นเรื่องภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแหละต้องเก็บให้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีตัวเลขที่น่าสนใจใช่ไหมเราไปลงเขต เมื่อวานนี้ลงเขตไหนราชเทวีใช่ไหมก็มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งที่ดินอยู่ประมาณเจ็ดไร่ถ้าเราเก็บภาษีปกติเนี่ยจะได้ประมาณสี่ล้านบาท แต่ที่ดินอันเนี้ยกลับกลายไปปลูกเป็นเกษตรซึ่งดูก็รู้ว่าเป็นเกษตรที่แบบเพื่อเร่งภาษีอ่ะก็เก็บได้สามแสนบาท เพราะฉะนั้นจากสี่ล้านเนี่ยเงินหายไปสามแสนสามล้านกว่าบาทก็ได้ให้ มอบหมายให้ ฝ่าย ฝ่ายรายได้นะสำนักแล้วก็ รองผู้ว่าที่ดูแลเรื่องนี้ไปประเมินเลยทั้งหมดในกรุงเทพมหานคร ที่ดินที่มีการคือเราดูก็ออกดูออกนะว่าไหนที่มันไม่ใช่เกษตรตัวจริงอ่ะว่ามีเท่าไหร่ที่มีการพยายามหลบเลี่ยงภาษีโดยวิธีนี้และทำให้กทมขาดรายได้เท่าไหร่ และคงเอาตัวเลขตรงนี้แจ้งกับทางรัฐบาลต่อไป ผมว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นหลักเป็นน่าจะเป็นร้อยล้านนะนะที่ที่เกิดจากการที่เป็นประชาชนเข้าไปทำตามเกณฑ์เกษตรซึ่งก็ต้องเรียนว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ มันอาจจะไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของกฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งออกมาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำใช่ไหมแล้วก็เอ่อให้คนเสียภาษีตามทรัพย์สินที่มีจริงในบางแปลงอย่างที่เราไปเจอที่ห้วยขวางเนี่ยมีเป็นจำนวนร้อยไร่นะที่อยู่กลางเมืองแต่กลายไปทำเกษตรนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คงต้องรวบรวมแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่มีผลต่อรายได้ของเรา อีกตัวหนึ่งที่จะต้องพยายามเร่งรัดจัดเก็บก็คือตัวภาษีป้ายภาษีป้ายเนี่ยคือจริงแล้วกรมขนส่งทางบกเป็นคนจัดเก็บให้เรา แต่ว่ารูปแบบคือว่ามันจะก็จะมีคนที่ไม่ไม่จ่ายภาษีป้ายอย่างปีที่แล้วจะเห็นว่าตัวเลขภาษีป้ายเราลดลงจากเดิมบ้างนั้นก็จะมีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับกรมขนส่งทางบก ถ้ามีคนที่ไม่เก็บไม่จ่ายภาษีเราจะช่วยทวงถามให้เพราะว่าจริงแล้วเป็นหน้าที่เราเพราะว่าขนส่งทางบกเองอาจจะไม่มีแรงจูงใจมากในการทวงถามเพราะว่าภาษีทั้งหมดก็ต้องจ่ายให้เราอยู่แล้วอันนั้นเกิดงั้นเราเราขอข้อมูลมาเดี๋ยวเราจะออกจดหมายทวงถามพวกนี้ให้แล้วก็จะมีภาษีอีกเอ่อจะมีการ แก้พรบที่จะให้ทำให้เราสามารถเอ่อมีอำนาจในการเก็บภาษีเพิ่มในแง่ของยาสูบโรงแรมแล้วก็ภาษีเกี่ยวกับน้ำมันน้ำมันเนี่ยเราเก็บอยู่แล้วแต่ว่าในอัตราที่ที่ต่ำอยู่ก็อาจจะมีการปรับให้สอดคล้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นซึ่งเขาได้ตามกฎหมายตามพรบกำจัดอำนาจแต่นี่คงเป็นขั้นตอนที่ไม่เร็วเพราะว่าเพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนที่ต้องเข้าส่งมาให้ให้กระทรวงมหาดกระทรวงมหาดไทยแล้วเข้ารัฐบาลเขาต้องไปรอเป็นรัฐบาลหน้า แล้วก็ให้พิจารณาอีกภาษีตัวหนึ่งคือภาษีที่เคยพูดไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม เช่นคนไหนที่อาจจะทำกิจกรรมซึ่งทำเสียหายกับสิ่งแวดล้อมเป็นไปได้ไหมที่เราจะเก็บภาษีเพิ่มเหมือนที่เราเห็นที่ที่ลอนดอนที่ไปมาใช่ไหมว่า เขามีเรียกว่าเป็น low emission zone โซนไหนที่ไม่อยากให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รถถ้ารถที่ได้มาตรฐานไม่ได้มาตรฐาน อาจจะต้องมีการเก็บ ภาษีหรือค่าธรรมเนียมเพิ่ม ก็เป็นรูปแบบของการเก็บภาษีในอนาคตว่าเออถ้าเราเตรียมมาตรการตรงนี้ไว้ได้ไหมเพื่อถ้าเรามีแนวทางนี้ในอนาคต จะได้ไม่ต้องไปแก้กฎหมายพรบอีกทีนึงเพราะการแก้พรบมันใช้เวลานานไงกฎหมายสามตัวที่เป็นกฎหมายยาสูบกฎหมายน้ำมัน แล้วก็กฎหมายเรื่องโรงแรมมันคือภาษีของอดีตเพราะว่าที่อื่นทำหมดแล้วอบตอื่นทำหมดแล้ว เรายังไม่ทำเพราะว่ากฎหมายเราไม่เตรียมไว้อาจต้องคิดเผื่อล่วงหน้าว่ากฎหมายนะภาษีหรือว่าค่าธรรมเนียมอนาคตที่ควรจะมีเป็นอะไรคิดเผื่อไว้ พอถึงเวลาต้องเก็บเนี่ยไม่ต้องไปแก้กฎหมายอีกทีหนึ่งนะนี่ก็คือสิ่งที่ว่าทำให้เพิ่มรายได้ขึ้นส่วนไอ้ตัวอื่นค่าเรียนอื่นเช่นค่าเรียนเก็บขยะค่าธรรมเนียมน้ำเสีย ก็อันนี้คือต้องอยู่ในช่วงการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมีไปข่าวไปลงว่าจะไปเก็บไอ้ไอ้โรงแรมอะไรรายใหญ่อ่วมนะไม่อ่วมนะผมว่าไม่ได้เป็นเงินเยอะหรอกแต่ว่าปัจจุบันเราไม่ได้เก็บเลยไงเรามีเสียค่า operate น้ำเสียอยู่ปีละหกร้อยล้านนะลงไอ้โรงกำจัดน้ำเสียที่เราบำบัดอยู่ปัจจุบันเนี่ยค่าเดินเครื่องหกร้อยล้านแต่เรายังไม่ได้เก็บตัวน้ำเสียแต่เราก็ยังคือตามกฎหมายข้อบัญญัติที่ออกมาเนี่ยเราเก็บได้ทุกคนนะชาวประชาชนก็เก็บได้โดยใช้อัตราการใช้น้ำประปาเป็นหลักเพราะว่าหลักคือว่าน้ำประปาใช้เสร็จก็กลายเป็นน้ำเสียนั้นเราใช้มิเตอร์ประปาเนี่ยเป็นตัวกำหนดปริมาณน้ำเสียได้แต่เราก็ไม่อยากจะเก็บคนทั่วไปเพราะถือว่ามันก็เป็นภาระแต่ถ้าเกิดเป็นกิจการที่มีกำไรมีก็อาจจะต้องเก็บเพิ่มเพราะเขาอาจจะช่วยลดค่าประกอบการก็ได้เช่นแต่ก่อนเขาอาจจะเดิน เครื่องบำบัดน้ำเสียของตัวเองถูกไหมถ้าเกิดเขาเลือกที่จะเปลี่ยนเลือกเข้าสู่ระบบบำบัดรวมเขาก็ลดค่าใช้จ่ายในการใช้บำบัดน้ำเสียตัวเองลงได้เอาน้ำที่คุณภาพตามกำหนดลงสู่บำบัดน้ำเสียรวมแล้วเราทำบำบัดน้ำเสียรวมให้ซึ่งจริงแล้วต้นทุนอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำมันจริงแล้วที่ไปออกข่าวว่าจะไปเก็บแล้วก็โรงงานโรงแรมอ่วมผมเชื่อว่าไม่ได้ไม่ได้มีผลอะไรมากหรอกแต่ว่ามันสะท้อนว่าคนที่ปล่อยน้ำเสียก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมด้วยนะส่วนค่าค่าเก็บขยะก็คงดูที่เหมาะสมนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าคงมีเรื่องให้มันมีความเป็นธรรมมากขึ้นอันนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่กำลังจะปรับร่างอยู่ ตัวเลขหนึ่งที่ที่น่าสนใจแล้วก็ผมว่าเป็นตัวอย่างที่เมืองทั้งทุกเมืองทั่วโลกทำก็คือเรื่องค่าจอดรถ ถูกไหมค่าจอดรถเนี่ยปัจจุบันกทมน่าจะมีออกประกาศให้เก็บค่าจอดรถได้อยู่หกสิบหกถนนมั้งแต่เราก็ไม่ได้แบบเป็นไม่ได้ทำอย่างจริงจังมากถามว่าทำไมถามว่าทำไมต้องเรื่องค่าจอดรถน่าสนใจเพราะว่าการจอดรถเนี่ยคือจอดบนที่สาธารณะที่แบบเป็นที่ที่ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกัน ตามทฤษฎีเนี่ย ที่จอดรถฟรีเนี่ยคือการไม่คุ้มค่าเพราะว่ามันไม่เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจ หมายถึงว่าเรามีร้านค้าอยู่ริมถนนเนี่ยถ้าเราให้จอดรถฟรีตลอดถูกไหมไม่มีการหมุนเวียนของลูกค้าทำให้เศรษฐกิจไม่ดีด้วยซ้ำแต่ถ้ามีการหมุนเวียนเช่นเราจะให้จอดฟรีชั่วโมงนึงที่เหลือไม่ต้องเก็บอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำหมุนเวียนมันจริงแล้วอันนี้อาจเป็นตัวเลขหนึ่งที่แต่ยังไม่สรุปนะแต่อาจจะเป็นแนวคิดว่าเป็นเป็นการเพิ่ม ไอการเก็บได้ไหม อีกอันหนึ่งที่เราอยาก จะทำแต่ว่าคงไม่ทำตอนนี้นะคงอาจจะต้องทำหลังจากที่เลือกตั้งไปแล้วอ่ะ ก็คือการทำไงที่ ให้ประชากรแฝงที่มาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยย้ายทะเบียนบ้านเข้ามา เพื่อให้เราสะท้อนตัวเลขที่แท้จริงอ่ะเพราะหลายอย่างรายได้ของเราเนี่ยยกอย่างเช่นรายได้แวตเนี่ยเราปันตามจำนวนประชากรถูกไหมเพราะถ้าเกิดปรากฏว่ากรุงเทพเรามีคนลงทะเบียนอยู่หกล้านคนแต่มีประชากรที่มาอยู่กับเราเนี่ยอาจจะเก้าล้านคนเพราะฉะนั้นการที่เราแบ่งปันรายได้มาจากส่วนกลางเนี่ยมันอาจจะไม่สะท้อนความจริงเนี่ยซึ่งมันก็มีผลทำให้เรามีรายได้มีงบประมาณเอาไปทำโครงสร้างพื้นฐานเช่นโรงพยาบาลโรงเรียนหรือแม้กระทั่งศูนย์สาธารณสุข ที่ไม่เพียงพอกับจำนวนประชากรที่มาใช้บริการจริงๆปัจจุบันเนี่ยสปสช.เขา ใครมาอยู่กรุงเทพลงทะเบียนกับบัตรทองได้เลยไม่ต้องย้ายทะเบียนนั้นสปสช.เขานำไปละนั้นก็ให้เรารายหัวตามตามประชากรที่มาใช้บริการไม่ได้ใช่ประชากรที่ย้ายทะเบียนมาแต่เราสามารถเออใครว่า ให้เห็นเลยว่าเออคนที่ย้ายมาอยู่กรุงเทพมาทำงานเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าย้ายทะเบียนบ้านมาได้เนี่ยอย่างน้อยเรามีข้อมูลที่ถูกต้องทำให้เราสามารถตอบสนองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเก็บขยะเรื่องการให้บริการต่างๆกับประชากรได้อย่างแท้จริงมากขึ้นเพราะไม่งั้นเนี่ยมันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงไปเอ้ยเอาเป็นแนวคิดหนึ่งไงว่าเอออันนี้คงเป็นเรื่องที่ต้องพยายามวางแผนต่อไปในอนาคตเพื่อให้ให้เกิดรายได้ที่สอดคล้องกับประชากรที่มีนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้ไปไปเบียดเบียนหรือสร้างภาระให้คนนะพยายามให้เกิด ผลกระทบกับประชากรน้อยที่สุดแล้วก็ให้เกิดความเป็นธรรม กับกับคนมากที่สุดนะครับ